สู้นะเว้ยคือกูไม่ไม่เอามาความออกมา
กูถามดิมันอยู่นิ่งไม่ได้เลยว่ะพวกมึงข้างหลังอะฮะไอ้ควายยัดแม่งเป็นที่อะไรกันมากป่ะไอ้สัตว์
ใจเย็น
ไอ้เหี้ยกูเห็นหลายทีไอ้สัตว์
พี่ต๊อด
ไม่พอใจมึงออกแก๊งไปเลยป่ะ
พี่ต๊อด
ไอ้เหี้ยมึงเป็นเหี้ยอะไรกันนักหนาวะ
เป็นเหี้ยอะไรต้องไล่ออกแก๊งมึงเป็นไรฮะ
แล้วเป็นเหี้ยอะไรเหี้ยตั้มมึงออกไปไปอีกคนอะไป
เออเออรู้เรื่องแค่นั้นกูออกจบแค่
ไป ไป ไปไปรีบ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 ไปออกเลยไป
โอเคโอเค
ก็ไปดูใน story เฟซมันดิรออะไรอ่ะ
จีบใครนะ
ตำรานถ้ามึงเข้าแก๊งมามึงต้องจ่ายย้อนหลังนะรู้ตัวปะ
ต้องย้อนหลังด้วยเหรอลุง
รออะไร
กิโล สายฟ้า
ไม่ได้บอกก่อนเนาะ
สองคำอ่ะชิบหาย
อ้าว
ตามไม่ได้
จ่ายย้อนหลังด้วยเนี่ย
ตรงเลย
ใช่
ไม่เขาไม่ได้บอกเหรอว่าก่อนเข้ามาต้องจ่ายย้อนหลัง
บัว
งั้นก็จ่ายมาพอเข้ามาแล้ว
แย่งเข้าหมาแดกมึงสำราญ
เหี้ยนะสำราญเจ็บ
ผมเอากล่องซ่อมมา
กี่วันวะน่ะ
มาอยู่ดีไม่ว่าดีเหี้ย
ห้าวันเบิ่มอ่ะเบิ่มเบิ่มอ่ะ
สองแสนห้า
กูซึมเลย
ครับเขาว่าไง
ใช่ครับ
ไอพอดีจะคุยเรื่องที่ขายพวกผมให้ เอ็น ที อาร์ ตอนนั้นน่ะจำได้เปล่าแก๊งคุณ
ขายให้ เอ็น ที อาร์ ตอนตอนไหนครับ
รู้อยู่รู้อยู่
ขายไปว่าไงอะจำไม่ได้เหรอ
พี่ลองพูดดูครับมันวันนั้นมีคนมาทุกคนหรือเปล่าครับ
เรื่องไอ้อาเธอร์อะ
อืมเรื่องอาเธอร์ไปปล้นกับที่ไปปล้นกับไอเนี่ยไอ้เองอ่ะ
งั้นผมไปปล้นเหรอครับ
ที่โดนมาคือพวกผมรับจบอ่ะ
ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
ตอนนั้นผมไม่ได้ไปอ่ะที่ เอ็น ที อาร์ เรียกอ่ะ
อันนี้ไม่เราเราเราแบบคุยได้ปะก็คือตัดสินใจได้ใช่ปะ
เดี๋ยวรอลองตามคนให้ไหมครับ
ตอนนี้เลยครับ
หรือเปล่า
ตอนนี้เลย
เพราะผมรอเกือบครึ่งชั่วโมงละ
ให้ไปคนเดียวพอดีผ่านมันไปเดี๋ยวมันก็หายโตแล้ว
ก็เหมือนในมันเฮดเลยเว้ย
ไม่จะบอกว่าแก๊งเนี้ยมีมีเหลือแค่นี้แล้วก็ไม่การการมาเอาบัตรโปรเทคแก๊งออกอ่ะเอาออกไปไม่กี่คนเองนะนอกนั้นไม่เข้าประเทศเลยนะอันนี้ได้ยินใช่ไหมพี่ที่ไม่ได้เอาโปรเทคออกอ่ะแสดงว่าไม่ได้เข้าประเทศ
เขาบอกหมูปิ้งอ่ะ
ดูเอาสิพี่
มีส่วนเพราะว่าวันนั้นที่ไปเจอที่เลเบลก็แบบเจอหลายคนอยู่คน
ไม่รู้แม่งอ่ะผมจะกระทืบมันด้วยโอมันสร้อย กูชนหมดแค่นั้นแหละวันเนี้ย
ส่วนใครแข็งหรือใครเหนียวฮะ
ใช่ปัง
ก็มาดิสัตว์
มีมีไดมอนเฮดเป็นไอดอลนะเว้ย
พี่ตั้มแล้วทำไมต้องเดี๋ยวนี้ติดหล่อแล้วไง
แน่นอนทำไมอ่ะ
ก็ธรรมดานี่ก็มีสาวในเรื่องเนี้ย
คุยกับมันไอ้เหี้ยไขมันจุดตันเส้นเลือดตายหาแล้วเหี้ย
บอสบอสบอสไม่ไม่ไม่แหลมนะไม่แหลมนะ
บอสเองเด็กเอง
พี่พี่บอสพี่บอสพี่ยังเด็กครับพี่ยังเด็ก
ลุงตุนครับของผมครบแล้วใช่ไหมเมื่อวานซื้อแล้วก็เมื่อวานแล้วก็วันนี้ลุง แสนห้า
เอ้ยใครอยู่อ่ะเช็คชื่อหน่อยได้ปะเช็คชื่อหน่อยได้ปะ เช็คชื่อหน่อยได้ปะ
นี้ยังไม่มีวันนี้มันเป็นสองร้อยห้าสิบทอง
อะไรนะลุง
วันนี้มันสองร้อยห้าสิบทอง
เอ้ยแปะเช็คชื่อดิ
ไอ้เฮียนี่มันหลายกับกูหลายเถื่อแล้ว
เฮ้ยแปะมันมันนี่นะครับลุง
วันนี้เรามาสิบแปดคน
หลายเถื่อไอ้ทำร้าน
นะ รายชื่อมียี่สิบหก
ฮัลโหลสวัสดีครับพี่จักร
สวัสดีครับน้องอ่า
คือเดี๋ยวผมไอผมจะแจ้งลาสักสองสามวันอ่ะผมมีไอเนี่ยติดโอทีอ่ะ
พิมพ์ไปในห้องลาเลยพิมพ์ไปในห้องลาเลย
ผมจะถามพี่ว่าผมพิมพ์ในห้องลาเลยไหม
ลาวัน พิมพ์พิมพ์เลยพิมพ์เลย พิมพ์ล่วงหน้าตั้งแต่วันนี้เลย แล้วก็บอกวันว่าวันไหน
ก็ให้ผลนะโอเคครับพี่ขอบคุณมากครับ
โอเคโอเค
เฮ้ยเฮ้ยต่อยกูทำไมอะต้นเตย
เอาโทษ
ถ้าอย่างกูอะควักอาวุธมาคือกูสู้นะเว้ยคือกูไม่ไม่เอามาควักออกมา
เฮ้ยกูถามดิมันอยู่นิ่งไม่ได้เลยว่ะพวกมึงข้างหลังอะฮะไอ้ควายยัดแม่งเป็นที่อะไรกันมากป่ะไอ้สัตว์
แล้วไม่ใช้นะ
ใจเย็นพี่ใจเย็น
ไอ้ เหี้ยกูเห็นหลายทีไอ้สัตว์
พี่ต๊อด
ไม่พอใจมึงออกแก๊งไปเลยป่ะ
พี่ต๊อด
ไอ้เหี้ยมึงเป็นเหี้ยอะไรกันนักหนาวะ
เป็นเหี้ยอะไรต้องไล่ออกแก๊งมึงเป็นไรฮะ
แล้วเป็นเหี้ยอะไรเหี้ยตั้มมึงออกไปไปอีกคนนะไป
เออเออรู้เรื่องแค่นั้นเออกูออกจบแค่นั้น
ไป ไป ไปไปรีบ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 ไปออกเลยไป
โอเคโอเค
เป็นเหี้ยอะไรสัตว์
พี่ต๊อดใจเย็นพี่ชาย
เป็นเหี้ยอะไร
ไปดิเออเอาดิคือคนอื่นเล่นกัน
มึงก็ออกไปดิมึงก็ออกไปดิ เป็นเหี้ยอะไรอะ
ฮะเป็นเหี้ยอะไร
ไอ้สัตว์
ไปเอาดิสัตว์
ไอ้ตั้มมึงก็อย่าไป
โอเคครับ
ไอ้สัตว์
แล้วเป็นเหี้ยอะไรอะไอ้สัตว์
แล้วเป็น เหี้ยอะไรไอ้สัตว์ควบคุมไม่ได้ไอ้สัตว์
ออกมาดิ
ไอ้เหี้ยกูเพิ่งใส่เกราะไอ้สัตว์
ไปตั้มไปไปกระติงกันได้แล้วไปเห็นสาบไอ้เหี้ยไปไปดิไป ไป เหี้ย
เหี้ยอะไรสัตว์บ้ามึงบ้าเหี้ยอะไรฮะ
ไปดิ ไปดิ
มึงบ้า
ออกไปไป
นี่
ดิ
ฆ่ากูดิฆ่ากูดิ
มึงออกมาดิตรงนั้นน่ะออกมาเดี๋ยวก็ตายกับเสีย
ไอ้ควาย
ไม่เราทะเลาะกันเองทำไม
ไปกูจะพาไปทิ้งน้ำด้วย
แม่มันเสียในเกาะไหม
โทษโทษพี่บอสโทษ
ปวดหัวไว้อะ
ไป
มึงเป็นไรครับเป็นไร
เพื่อน
บ้าเหี้ยอะไรสัตว์ฮะ
เออพี่ต๊อดไม่ไม่คุยกันก่อนนะพี่ไอ้ตั้มมึงก็ไม่ต้องเถียงเขาดิตั้ม
เสียเวลาตอนเสียเวลาไอ้เหี้ย
เพื่อนใจเย็น
เสียเวลาผมก็เสียเวลามานานละ
คนอื่นบ้าได้เยอะคือเป็นเหี้ยอะไรกูฮะกูถามฮะเป็นไร เป็นไรมึงบ้าอะไร
ไอ้ไอ้ตั้มมึงมึงหยุดดิไอ้สัตว์
ไม่มันหลายทีแล้วปล่อยมันไปเราไปออกแก๊งกูด้วย
ก็นี่เออ
ไปเราไปออกแก๊งด้วย
เออเออมึงก็ไปออกดิสัตว์
ไอ้ปากฉลามโนโนสโนกำกับ
เออมึงก็ไปออกดิเออ ไอ้เหี้ย
แล้วพูดทำไมอ่ะแล้วพูดทำไมตายแล้วพูดได้เหรอกูงง
สร้างแก๊งแก๊งนี้
ฮะไอ้โง่
แล้วเป็นเหี้ยอะไรแล้วเป็นเหี้ยอะไร แล้วเป็นเหี้ย
ต
แจ้งนายกด้ว
อะไร
าม
ย เดี๋ยวกูไปแจ้งด้วยตายแล้วพูดเห็นปะ
เอาไปดิไปดิไอ้สัตว์
ไปดิ ตายแล้วพูดไหมอ่ะตายแล้วพูดไหม
กูได้กูไม่ตายกูมีชีวิตอยู่ทำไมอ่ะเป็นเหี้ยอะไรอ่ะ
ตอนจะมีชีวิตนะ
ไอ้สัตว์
ขออนุญาตปล้นก่อนเลย
เพื่อนตรงนี้ตำรวจมาตำรวจม
มันไม่มีอะไรหรอก
แล้วบอกโคตรแก๊งทำไมอ่ะ
า
ทำไมเพื่อน
บ้า
นั่นแหละเออดีจริง
ไปดูดได้ไอ้เหี้ยเป็นกัญชาไหม
อืม ไปแล้วไปอยู่ในน้ำนะมึงอ่ะ
แม่น้ำไหนแม่น้ำนายไม่ได้
ว่าเอาสูตรแค่นั้นแน่
เอ๊ะมึงก็ไปทำไปแกล้งน้องมันไอ้เหี้ย
ตาทำเพื่ออะไรอ่ะถามจริง
เรื่องกูแล้วเป็นเฮียอะไรอ่ะ
ตาตา เอาตา
เออ toxic เรียกชื่ออีกไปกูว่าน่าจะเป็นมึงอะที่โดนแดงน่ะ
เอ
จริง สภาพไอ้เฮีย
ไม่แล้วพี่เมาแล้วพี่เป็นไรผมถาม
เขาเป็นเฮียอะไรกูอยากกินอ่ะเป็นเฮียอะไรกูมาแล้วกูอยากกินอ่ะเป็นเฮียอะไร
เออเมาแล้วอย่าบ้าพี่อย่าควบคุมสติให้อยู่หน่อย
กูอย่าบ้ามันเป็นเฮียอะไรอ่ะ
ไม่ใช่เล่นเกมอะไรประสาทแล้วเนี่ยทุกวันเนี่ยพี่รู้เปล่า
ฮะไอ้เฮียปัญญาอ่อนถอดเสื้อไปวัน
พี่เครียดแล้วเนี่ย ทุกวันนี้พี่เล่นเกมแล้วพี่แล้วพี่เป็นไรผมใส่แล้ว
ถอดเสื้อ
วันเนี้ยพี่อะบ้าไปแล้วพี่รู้เปล่า
ๆฮะ
ก็ดีเล่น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 
เขามีแต่สำรานตัวแหลมอันนี้ตั้มตัวแหลมเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวอย่าพูดเลยไอเด็กนี่ไงสร้างเล่นเกมจนบ้าเราให้ฮะไอ้บ้าไอ้บ้า
ฮะไอ้ปัญญาอ่อน ฮะ ไอเดินถอดเสื้อไปวัน
ไอ้บ้าไอ้บ้า
เอ้า
ให้ให้มันจมอยู่ในน้ำนะ
บ้าจัดเออมึงก็จมแต่เดินเดินไปให้ใครมารับเด้อ
กับรถอะ เดี๋ยวกูว่ายไปดีกว่าเอาไปไกลๆดีกว่า
เออไปดิ
ตาเพื่ออะไรอะตา
กูเอง ครับว่าไง ว่าไงหรอสุดหล่อ
ร้องอีกเดี๋ยวโดนเขากระทืบร้องอีกร้องอีกแล้วก็แล้วก็แล้วก็เรียกไอ้สายฟ้าเรียกเรียกไอ้ตาบ้าอีก เดี๋ยวสมองเดี๋ยวกลับไปเดี๋ยว
ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยไปปล้นเขายังเจตออยู่เลยไอ้เหี้ยไปปล้นเหล็กเขาไอ้ควายโง่
มึงอ่ะ เดี๋ยวกลับไปกลับมากลับไปกลับมาเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวดีเดี๋ยวมึงเป็นอะไรมึงกินแล้วมึงบ้าหรือไง เธอพี่จริงอยู่คงไม่เป็นงี้ว่ะพี่ตาพี่แบบเสียเสียไปเยอะ
คิงไหนไม่รู้จักคิงไหนเป็นไรเป็นไรอะไรของมึงเนี่ย
อะไรผมก็พูดของผมทำไม
เอาไปลึกๆเลยดีกว่า
เป็นไงเดี๋ยวนี้
มึงแดกที่อะไรมาตัวอย่างหนักอ่ะฮะ ตรงนี้แหละปล่อยมันเลยก๊อตปล่อยปล่อยปล่อยมันปล่อยมันเออ แหลมหลายทีแล้วไอ้เหี้ย
ได้นะตะ บอกเลยได้
แล้วไปออกแก๊งเลยนะไอ้สัตว์ไอ้ทุเรศ ปล่อยมันเถอะไอ้เหี้ยมึงเห็นปะขนาดเช็คชื่อเขารีบทำเวลาไอ้เหี้ยมันจะเที่ยงคืนอยู่แล้วแม่งยังแหลมอยู่เลย ไปบอกน้าแปะน้าแปะเขาเช็ครายชื่อนั่งยงนั่งอยู่อยู่ เห็นแม่งหลายทีแล้ว เถียงอยู่นั่นแหละไอ้เหี้ยแหลม กูเห็นทะเลาะกันน้าแปะไปอีกรอบนึงอีก
เออมึงก็จะเย็น เย็นไว้เพื่อน
เออมาให้มันไปถอดเสื้อออกแก๊งไปเดินโตเต๋ไปอ่ะ ใช่ป่ะพอกูไปพูด ยัดแม่ใครอยากอยู่ใครไม่อยากอยู่มึงก็ออกไป ไอ้เฮียตั้มแหลมเกินเกินเลยอ่ะเห็นป่ะ ไปเพื่อนคอยหาใหม่เว้ย
กลับไงอะเพื่อนนี่เนี่ย
หมอไงเมื่อกี้เนี่ย ไปซ้ายไปซ้ายไปซ้าย
เอ้ย ใจเย็นเว้ยคนดูมึงจะรับกันเองทำเชี่ยอะไรอ่ะ เฮ้ยมันถ่ายรูปอะไรอ่ะ ถ่ายรูปอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
ว่า เออมารับหน่อยดิ กูว่าเอาแค่แบบพวกเราดีกว่าไหมเอาคนที่มันฟังอ่ะและรู้เรื่องอ่ะแบบโตแล้วอ่ะ เชียร์ออกเลยป่ะกูอยากแบบอย่างนั้นอ่ะก็
อืม
เนาะแม่งเหนื่อยแบบตามแบบหลายอย่างอ่ะ พอคนอื่นเขาเช็คชื่อเขาไม่มีใครแหลมนะเว้ยคนอื่นเขาพูดครั้งเดียวฟังอย่างเงี้ย พวกมึงเห็นไอ้ไอ้ตู้กับกับพี่เห็นปะ
กูเห็นกูเห็นอยู่
เออ พูดเขาก็ฟังไอ้ที่นี่แหลมตลอดไม่แหลมก็ต่อยอ่ะสองอย่างอ่ะ
ตามใจมึงอ่ะกูยังไงก็ได้ตามแล้วแต่เลยแล้วแต่มึงเอาไป กูสงสารไอ้ตั้มไอ้เหี้ย
ในทุกระบบไอ้สัตว์กับพวกกูเสียไม่ได้ที่พวกกูไม่เคยแพ้ก็เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้และแชมป์มันเป็นของกูแค่คิดจะชิงพวกกูไม่ให้ถ้าคิดจะล้มกูพวกกระจอกมันไม่ง่ายกูเก็บเลียนในทุกระบบไอ้สัตว์กับพวกกูเสียไม่ได้ ไทก้าเดินมากูเห็นมึงสับตีนแต่ขณะที่กูกำลังชิวมันตอนกูเทลีนแดกกูกำมาพันดีขณะที่พวกมึงยีนแปลกกูรัวหมัดไปพันทีกูรับประกันว่ามีแตกและถ้าอยู่ในทีมกูมึงอย่าได้พลาดมาเจอกันล็อกกี้สกิลมึงยังกระจอกมึงอย่าได้คิดจะเข้ามาน็อกพี่ก็พอในซัมเดย์เสียไม่ได้พวกกูเหมาหมดกูจับมึงมัดกระโตลาดน้ำมันและก็เผาโซนมึงอยู่ดีๆไม่ชอบกูเห็นมึงห้าวกันจังถ้าหากว่าพวกมึงปากปลอดเดี๋ยวเจอสนับของอังนังกูเชื่อในไม้จีว่าถูกเสมอไม่มีผิดและพวกกูตีมึงจนหงอยที่ยังไม่ถอยกูตี